วันนี้พบกับผม Viva นะครับ อ้าววันนี้ มี patch อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า สัปดาห์นี้มีอัปเดตอะไรหลักๆกันบ้าง ผมว่าอาจจะมีบางสิ่งที่เพื่อนๆรู้แล้ว แต่เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังแล้วกัน อ่ะอย่างแรกเลย กิจกรรมที่เขาอัปเดตเข้ามาเนาะก็คือ มอนซ่าท้าฝน มอนซ่าท้าฝนคืออะไรก็คืออันนี้ครับ จะมีการคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ map ทอโวคาโนซึ่งก็เพื่อนๆดูได้ตามกว่าได้เลยว่ามี monster อะไรบ้างในในดันนั้นน่ะ ก็จะมี monster ที่ค่อนข้างจะโหดอยู่นิดนึง เออ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น map เวนนะครับ เวนก็คือเมืองที่เราไปเปลี่ยนชูล่ากันเนาะ แล้วก็ เมืองที่มันมีพวกลิงหินลิงไฟ พวกหมาน้ำตาอะไรพวกเนี้ย เออ พวกเนี้ยคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ร่วมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ กิจกรรมจะถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหานู่นเลยอะ่ะ ก็กิจกรรมเนี้ยถ้าอยู่ถ้าเราอยู่ใน map อะ่ะ ผมคาดว่าน่าจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็ลองไปหาตี้เก็บเวลกันดูได้เนาะที่เมืองเวนกับทอโวคาโน ส่วนมากคนก็ไปเวนแหละ ผมว่าไม่ค่อยได้ไปทอโวคาโนหรอก เออ เนาะ อัปเดตที่ สอง ก็คือนำ เอ็น พี ซี Tamer กลับเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ เอ็น พี ซี Tamer คืออะไร เอ็น พี ซี Tamer ก็คือเอาไว้แลกที่จับสัตว์ เออ เช่นแลกที่จับสัตว์บาโฟ ออก เขียวที่จับสัตว์ มูนัก เออ มันก็จะมี เอ็น พี ซี แลกมาแล้ว ตอนแรกมันไม่มีพวกเพื่อนๆ ก็ต้องไปล่ากันเอง พวกที่จับบาโฟอะ ส่วน จะปรับให้อาชีพโอโลโบก็คือพวกนินจาคลาสสามมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ถ้าข้อมูลผิดผมขออภัย ให้ขึ้นชั้นเจ็ดธนาธรได้ แล้วก็ ปรับให้กาเดียสตาร์กาเดียเตอร์เนี่ย ในรับของสวมใส่ของอีเดนได้ที่เลเวลหกสิบเนาะ แล้วก็ปัญหาหลักเลยที่ผมเจอกันและเพื่อนๆเจอคือแก้ปัญหา การ Error Sprite ในเมืองของ Crusader Baby ซึ่ง เมื่อปัญหานี้มันเกิดเพราะว่า Crusader Baby เมื่อ ขี่ไก่เข้ามาในเมืองเนี่ยจะทำให้ตัวละครเนี่ยเด้งหมดที่ขายของเนี่ย เออ ตอนแรกเป็นแค่โนวิดใส่อาวุธเลเวลสี่ใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วที่เขาแก้ แล้วมันยังไม่เจอ bug ของไอ้ Crusader สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเจอ bug Crusader ก็เลยแก้ละตอนนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปตั้งร้านขายของในนั้น ต่อไปก็คือ Daily Login Daily Login ก็ จะมีของรางวัลน่ะ ให้เพื่อนๆล็อกอิน ยี่สิบ วันน่ะ ก็จะมีของรางวัลเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะที่มีพวกอาหารพวก กัมอะไรมาให้เราฟรีเนี่ย ก็ประมาณนี้ได้ระยะเวลากิจกรรมก็คือ หก สิงหาถึง เก้า กันยา โอเค ที่สำคัญเลยและทุกคนรู้โปรโมชั่นดูดตังมาอีกแล้วครับผม คราวนี้มาสองเลยจ้า มาอะไรบ้างนะครับ มา Wisdom Scroll อันแรกก่อนเป็น Costume Version กับ Wisdom Scroll Shadow Version ซึ่งถามว่าในเนี้ยมีอะไรแพง แถวบนครับ แพงแน่ สอง อัน อันไอโป่งฟ้าเนี่ยร้อยกว่า M อ่ะ ร้อยห้าสิบ M ก็ สี่ห้าพัน แล้วก็ไอตัว seal card เนี่ยครับ ก็จะประมาณ ห้าหมื่น แล้วตอนนี้ แล้วก็ผ้าคลุมไฟ และที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูเอาละกันเนาะ เดี๋ยวผมเลื่อน scroll ข้างล่างให้ดู ส่วน Shadow Version เนี่ย มีข้างบนเหมือนกันนะ โป่งฟ้ากับ seal card ที่เพิ่มมาจะเป็นพวก Shadow ดูดเลือดทั้ง เอช พี และ เอส พี เลยนะ ดูดเลือดและดูด mana เลย เอาที่เพื่อนๆเข้าใจผมพูดให้ฟังงี้ ถามว่าผมอยากได้อะไร เอาจริงๆอะไข่เนี้ยไอ้พวก costume อะคือผมไม่ได้ที่จะเปิดมาขายหรือทำอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมเฉยๆ ถ้าเปิดได้ผมก็ขายแหละ ยอมรับว่าขาย เปิดได้ผมก็ยอมรับว่าขาย แต่ที่ผมอยากได้เลยเซ็ตดูดเลือดพวกเนี้ย Shadow พวกเนี้ย ผมจะไปให้ชูล่าผมใส่ เออ เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติข้างล่างครับว่าแต่ละอย่างมีอะไร โป่งฟ้า All Status บวกสอง Perfect Dodge บวกสองเนาะ อันนี้คุมไฟเป็น costume สวยดีเหมือนกัน ดุกดิกดุกดิกได้เนาะ เคลื่อนไหวได้ น้องหมาแพงแน่นอน เปิดได้ยากในส่วน costume แล้วก็เป็น costume มายากลอะไรปกติ หนวดมา ผมว่าอันนี้โคตรเกลือเลย มันมาคู่กันอะใส่คู่กันแล้วก็จะแบบตลกตลกดี แล้วก็ costume อันนี้ครับ ก็พอมีราคาอยู่นิดนึงก็ยังขายได้ นี่ครับ หมวกซาฮา ทีเด็ดของอันนี้เลยเหมือนกัน มันคือหมวกเสือในร่างของสายเวท เมื่อโจมตีทางเวทมีโอกาสเปลี่ยนผู้สวมใส่ให้เป็น White Lady ในช่วงเวลาสั้นๆ และสูญเสีย เอช พี ทีละสิบ เออ คล้ายๆหมวกเสือเลย การเปลี่ยนร่างขึ้นตามลำดับขั้นตอนการอัปเกรดยิ่งบวกมากยิ่งแปลงมากยิ่งยิงเวทแรงมากเท่านั้น เออ ขายกันเลย ก็อันนี้มีอิสราเบลแดง ก็คือจะเพิ่ม Strength ห้า แล้วเมื่อเราอัปเกรดถึงบวกเก้า จะได้ เอ เอส พี ดี หนึ่ง ต่อไปอิสราเบลน้ำตาลก็ Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ป้องกัน อ่า Human ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวกสอง อันนี้ก็สีฟ้าอิสราเบล blue ก็คือป้องกัน Demi Human ห้า นี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะตกตัวเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี monster ขนาดกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงบวก สิบสอง นะ ทำให้สะท้อน damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพ อืม นี่ก็จะเป็น costume กระทง อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า Rune Boot ก็ เพื่อนๆอ่านตามนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Shadow Agi Shadow Agi เนาะ มีส่วนโล่ ส่วนโล่ ส่วนรองเท้า แล้วก็ Pendant เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนอะ ผมไม่เคยมีตัวเนี้ย ก็ขอข้ามไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นประดับ สาม ตัวนี้ที่ผมบอกว่าผมอยากได้ เมื่อใส่ครบเซต คือใส่ สาม เซตนี้ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะ อธิบายอย่างนี้ก่อน ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ใส่ สาม เซตนี้ได้ดูด เอช พี ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าถาม สาม เซตนี้บวก สี่ คือผลรวม สิบ อะ ก็คือ Weapon บวก สี่ Earring บวก สี่ แล้วก็ไอตัวเนี้ย บวก สี่ ก็คือ สิบสอง ใช่ไหม ก็คือผลรวมเกิน สิบ ก็จะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ ดีปะล่ะ สองเปอร์เซ็นต์ บวกกับพวกแมงแดง ไลเวิร์ด อะไรพวกเนี้ย ผมว่าแม่งก็ดีระดับหนึ่งเลยอะ เออ แต่ก็น่าจะแพงอยู่ อันนี้ก็คล้ายกันครับ อันนี้บวก เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ คล้ายกันกับเมื่อกี้เลย เออ ก็ต้องบวกผลรวมบวกห้า ก็ที่เหลือก็จะเป็น มีเอจิแล้ว มีดูดเลือดแล้ว แล้วก็ต่อไปก็เป็นวิทครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็นี่ seal boss seal card ครับ ไม่ใช่ seal boss มี ยี่สิบสาม ใบ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เพื่อนๆลองไปไล่อ่านดูแล้วกันเนาะ ในนี้เขาก็ไม่ได้มีรูปให้ seal card เนี่ยครับ อธิบายสั้นๆนิดนึงคือ คุณสมบัติจะ ต่างจากการ์ดบอสแท้ๆ ครึ่งหนึ่งนะครับ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ การ์ดบอสเต่าอ่ะ มันเพิ่ม เอ ที เค อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจริงอ่ะ อันนี้ก็ลดลงไปเลยครึ่งหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าโอเคไหม ผมว่าแม่งก็โคตรโอเค ถ้าบวก สิบห้า นะ อาวุธอ่ะ อนาคตมีแน่ ก็ประมาณนี้ในส่วนของไข่ แล้วก็ผมหลงเหลืออะไรไหม ก็ น่าจะครบถ้วนแล้ววันนี้ โอเค วันนี้ก็ ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Viva ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ